ทนายรัชพล ลั่น เรียนเชิญ FC น้าแอ๊ดและคณะทัวร์ หลังเข้าแจ้งความแอ๊ดคาราบาว ทนายรัชพล ศิริสาครเข้าแจ้งความนายยืนยงโอภากุล หรือแอ๊ดคาราบาว ถือกระป๋องเบียร์ตัวใหม่ยี่ห้อคาราบาวแดง เมื่อวานนี้ทนายรัชพล ศิริสาครเดินทางมาที่สำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ กระทรวงสาธารณสุข จังหวัดนนทบุรี เพื่อเข้าแจ้งความนายยืนยงโอภากุลหรือแอ๊ดคาราบาว ถือกระป๋องเบียร์ตัวใหม่ยี่ห้อคาราบาวแดง แอ๊ดนั้นเป็นเจ้าของบริษัทเบียร์ ลักษณะเป็นการโฆษณา ซึ่งมีความผิดตามพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีโทษจำคุกสูงสุด หนึ่ง ปี หรือปรับ ห้าแสน บาท ทนายรัชพลได้โพสต์ข้อความ รีวิวหรือโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เสี่ยงผิดกฎหมาย ระวังตัวกันด้วยนะครับ การแจ้งจับคนรีวิวได้ค่าปรับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมเตรียมที่จอดรถทัวร์ไว้แล้ว เรียนเชิญ FC น้าแอ๊ดและคณะทัวร์นะครับ